พอดีว่าผมนึกอะไรสนุกๆมาได้นะครับนะฮะ ก็คืออย่างนี้ครับ นะฮะ เฮ้ย hello
Wait and see. We will be safe again.
เฮ้ย Again what the again how are you อ๋อเฮ้ย Sika hey please one more one more oh shit okay thank you okay alright goodbye goodbye อาเต กิมัส
Wait and see. We will be safe again.
Again อ๋อ again อ๋อ again อ๋อ again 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 <coughs> again again
My God! Son of a bitch!
What son of a bitch อะไร what bit อะไร bit bit
Watch it!
ไม่มีไม่มีอะไร bit bit ไม่มีมีแต่หมู เนี่ยหมู เนี่ยหมูเนี่ยหมูเนี่ยหมูนอนอยู่เนี่ยหมูเนี่ยหมู ไหน bit bit ไม่มี เออไม่มี bit bit ไม่มีเออไม่มีมาต่อเออ bit bit ไม่มีนะไม่ bit bit ไม่มี
My friend.
เนาะอะไร my friend อ้าวอ้าวกูเหรอมาถึงกูเหรอ my friend อ้าววันนี้วันนี้ my friend วันนี้กูเป็น friend มึงตอนไหนวะเนี่ย เออเออบอกว่าไม่มีไงไม่มีไม่มีวิดวิดแถมมาอันนึงถือว่าเป็นของขวัญนำโชคนะ เอออะไร เป็นไรไม่มีดูดีไม่มีไม่มีบิดบิดเลยดูดี เออไม่มีบอกไม่มี เฮ้ยซิก้าหน่อยดิ น่ยิงอีกนะ ยิงอีกนะเนี่ย ยิงอีกนะอ่ะกูปาเล่นแม่ง
Fuck me!
เอาด่ากูอีก fuck me กูผิดอะไรเนี่ย ไม่มีวิด วิด
Learn to shoot!
ใครยิงอะไรไม่มีมึงบ้าเปล่า มันจะมีที่ไหนเนี่ยมาด่าอีก fuck
My friend.
my friend เหี้ยอะไรเราไม่ใช่ friend มึงต้องด่ากูเมื่อกี้ เหี้ยเอ้ยกูทำอะไรผิดเนี่ย มึงไปเล่เนื้อให้กูแดกเลยนะ อย่าให้กูเรียก โทริ โกะมานะ
Clean this place of pirates.
อย่านะมึง
Citra promised.
นี่มีกล่องอะไรด้วยเนี่ย มันไม่มีวิวิจริงๆนะเว้ยมึงเชื่อกูดิถ้ามันมีนะมันจะเป็นแบบนี้เว้ยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เว้ย
My friend.
มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม วิทเลยกูวิ่งเลยไม่วิทแต่วิ่ง What?
คือเห็นศพกันทีนี่แม่งบอกว่า Holy crap Holy crap
What? What is that? What?
What the fuck is this shit?
What?
What the fuck nigga?
What? อ้าวไปไหนละ อ้าว อ้าว ไปไหนแล้ววะ
เอาไอ้ดิวโอ้โหไอ้ยักษ์รวมกันสองตัวเลยมึง
อ้าวไปไหนแล้ววะ อ้าวเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยแบบ
Headshot
What? ว้าว
ถ้า Death from above ใส่ไอ้ยักษ์ตัวนี้นี่แม่ง มันทำดูออลได้ไหมเนี่ย เช็คดาวน์
เอ้ยนี่ไงอยู่นี่เอง
ดูเช็คดาวน์
What is that?
อย่าพึ่งโวโฮไอ้สัตว์
Oh my god
อย่าพึ่งโวโฮอย่าพึ่งโว
กวางบัก แถมให้
อย่าพึ่งโวโฮ
Fuck that shit!
ปัก หัว
Oh my god เอ้ยจะ เก็บอันนึงได้ไหมเนี่ย
มี
เฮ้ยไอเคเอาไปหนึ่งตอน
บ้างไหมเนี่ย แม่งไม่มีเลยเหรอวะ
Fat this shit อุ้ย
ไอ้เชี่ยทำไงดีวะไม่มี quest แลแล้ว
ตายเบย
What the fuck is this?
มึงฆ่าเพื่อนกูหรือไอชาวบ้าน นั่น นั่นมึงฆ่ากี่คนสองเลยชาวบ้านมึง เลว เลวจังมักเลว
จึ
ดูดูดู เอาใหญ่เลย
ฮะเอาใหญ่
ดู เอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลย
เอาของใหญ่
ยิงแม่ง
มาแล้ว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 โอ้ยเหี้ยเสือดาวโพงอ่ะ
ฟาเลนเนนมาเลยบ้า ว้าว
ไอตัวเลเซอร์ ไอตัวเลเซอร์
ฟาเลนเนนมาเลยบ้าอะไรมาเลยบ้า
ก็ให้ละเฟ้ย
คุณเชื่อไหมครับทุกป่าต้องมีไอ้เหี้ยนะฮะ จะ อยู่ไหนวะ เชื่อ What happened มันอยู่ไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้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  โอ้โหโอ้ my god help me please แกะช่วยกูด้วยอู้อู้ไม่ต้องช่วยกูแล้วไม่ต้องช่วยกูแล้วอู้สองตัวสามสี่ตัว go run แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำแกะแกะช่วยกูด้วย แกะแพะแกะหรือแพะวะแกะภูเขาแกะหรือแพะ นี่กูรอดแล้วใช่ไหม ขอบคุณเจ้าแกะแกะหรือแพะวะแกะแกะภูเขา ขอบคุณที่ช่วยข้าเอาไว้ ข้าเป็นหนี้บุญจุนเจ้า เฮ้ยข้าเป็นหนี้บุญคุณเจ้า ข้ามีตอบแทนด้วยการจ่ายค่าไฟให้เจ้า ซึ่งเป็นไฟที่ร้อนแรงมากซึ่งมีราคาที่สูง แล้วมันก็แหลกด้วย นี่แหละสาเหตุที่กูไม่อยาก cast Far Cry เอ้ยโอ้โหมานี่จะให้รางวัลเป็นการจ่ายค่าไฟแบบล่วงหน้า นะการจ่ายค่าไฟแบบล่วงหน้า อ่ะอยู่นิ่งๆเดี๋ยวจะจ่ายค่าไฟให้บอกว่าอยู่นิ่งๆไงแม่งเอ้ยไฟไหม้แล้วไอ้สัตว์กูโดดลงน้ำแล้ว ไอ้เหี้ยแค่เปล่าวะ เอ้ยชิบหายแล้วรีบลงเลย อโย ตุบกูถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ตอนนี้ผมเจอเคซึ่งเป็น quest เสริมซึ่งไม่ต้องใช้มีดในการฆ่าไอ้เค เหี้ยโคตรโคตร
พ่อนะ
เหี้ยโคตรโคตร กู mark ไว้ตัวหนึ่งเนี่ยโอเค mark ได้ปะเนี่ย mark ไม่ได้
เฮ้ย
ไอเดี๋ยว
ตัว ไอ้ตัวแล
ตรงนี้มีหนึ่งตัว ตรงนี้มีหนึ่งตัวใช่ปะวิ่งหากัน อ่ะโอโอโอเอโอสองตัว
เฮ้ยตอนนี้กูต้องไปฆ่าไอ้เคด้วยละไอ้เคแบบ rare item
เดี๋ยวนะทำไมไอ้เคสีมันสีอ้าวโอ้ยโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วอุ้ยไม่น่ากระโดดไถหลังมันเลย โอ้โอ้ไปไป
ก็มันต้องอันนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอมันต้อง ฆ่ามันแบบ
โอ้โห
ยังไงอะ
โอ้โหเอากูหัวใจเต้นหัวใจเต้นอยู่ปลายตีน
มันต้องใช้มีดในการฆ่าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอหรือว่าไง
มันต้องใช้มีดด้วยไอสัตว์รีบขึ้นเดี๋ยวแม่งมา
เชื่อ
เมื่อกี้กูเห็นอยู่ตัวหนึ่งอ่ะนั่นไง
เอื้อ
นั่นไง กระโดดขี่หลังมันต่อ เฮ้ยตัวนี้สีมันแปลกๆไงไม่รู้นะเอาแหลกแหลกแหลก
เฮ้ย มึงถ่ายตั้งแต่ตอนไหนละ
เฮ้ย เพิ่งถ่ายเมื่อกี้นี้เฮ้ยไอ้เคเผือก ใช่ป่าวะ
เฮ้ยนี่ไงมีด
อ้าว เอา
ต้องมีดในการฆ่าแมทเชต
ไอ้เคเผือก ทำไมมันแหลกอย่างงี้วะไอ้เคเผือก ไอ้เคเผือก
ครับ
ชลวันคงเคที่หนึ่งที่สองของน้องมาดัน
แป๊บแป๊บ
เย่ได้เคเผือกแล้ว Mission and complete
นั่นไงเฮียไม่เข้าอาณาเขตมันทีนี่ไม่มาไอ้เฮีย
เย่ได้เนยเคแล้วสมบูรณ์แบบจุกรู ได้เนื้อไอเคมาแล้ว
Rare animal must be killed.
โหได้ตังค์0 บาทขอบคุณ ล่าไอเคเผือกได้เงิน0 บาท แม่โจ้ตรงนี้ดงไอเคชัดๆ
อุ้ยเหี้ยตัวเคตัวอะไรอีก ตัวเคอะไรอีกเนี่ยเอ้ย
กูเจอไอเคเผือกไอ้นี่เคธรรมดา ยิงแม่งเลย
โอเคธรรมดาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ อุ้ย
เคแบบแลอยู่ไหนเคแบบแล
โอเคคุณ อู้
ตั้งไงเหี้ยเคแบบแลโอ้โหไอ้นี่ไงเคแบบแล
เฮีย
ใช่ไหมใช่ไหม
ไอ้เฮียฆ่าตายเฮียแค่โคตรคนตีเลยชักกระแดกกระต่ายดา ยิงแม่งเลย
โอ้
ไม่ตา ยิงแม่งเลย
โอเคธรรมดาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ อุ้ย
เคแบบแล
พอดีว่าผมเดินผ่านแถวนี้ก็เลยมาเจอป้า นิ่งนิ่งน้องนิ่งน้องน้องนิ่งน้องนิ่งน้องนิ่งน้องน้องนิ่งน้องนิ่งน้องนิ่งน้องน้องติ้งตองติ้งตองติ้งตอง ต่อดิเฮ้ ต่อดิ ฮือฮือ ฮือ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  ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อ จื้อสไลด์นอน จิงเกอร์เบลอยู่ในป่าจ้าแม่ค้าเขาไปขายกาลี แล้วเกิดเป็นกังนังตาตาย บุ้มบุ้มบุ้มอยู่ตรงไหนวะเนี่ยบุ้ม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 ขึ้นฝั่งดีกว่าบุ้มบุ้มโอ้โล่งตาโล่งใจฝั่งจะ เอ้ยมีแค่อ้าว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 ดีเสียดีได้เลยเฮ้ยโอ้โอ้ โอ้โอ้ไอ้เหี้ยแค่มีตอนนี้ด้วยทีมแม่ง โอ้ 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 มันบอกมีเหี้ยมันน้ำมีไอ้เคนั่งทั้งเหี้ยทั้งเคเลยกูไปแล้วไอ้เหี้ย ขึ้นดิขึ้นขึ้น ขึ้น ขึ้นดิไม่ขึ้นกูวิ่ง โอ้ หัวใจแทบไปตีนตัวอะไรวะเนี่ยตกกินมด โอ้ โอ้ อุนั่นอะไร อุ อ๋อ ตรงไหนที่มีพวกดอกบัวขึ้นเต็มเต็มแสดงว่าไอ้เฮียเคอยู่แถวนั้น อุ้ยเฮียตกใจหมด กูก็ว่าแล้วทำไมมันมีบัวอยู่แถวนี้ มีบัวไม่ว่ามีเฮียอีกนะโคโนโมะด้วยไม่โคโมธรรมดา โคโตโมะ โอ้โห มันโคโตโมะจริงๆ อือหือ เอ้ย ผมมีอะไรกินเกะเอ้ย เฮ้ย อะไรวะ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  อะไรวะ มึงมีอะไรกัน มึงมีอะไรกัน อะไรวะ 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 ไม่มีอะไรนี่ กูจะไม่ไว้นัดอีกต่อไป แถวนี้มีบัวไหม ไม่มีกูลง ไอ้เหี้ยแหลก เอ้ย อย่าเข้าใกล้บัวดิแค่ง่าวกูอีก ไอ้เหี้ย กูคิดกูสะดุ้งแทบตายห่า เฮ้ย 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 ฝั่งนู้นมีเหี้ย ฝั่งนี้ก็มีเหี้ย สรุป ทั้งสองฝั่งมึงโคตรเหี้ยเลย เหี้ยไม่พอมีเหี้ยแค่อีก อะไรฮัน อะไรฮัน มึงอะไรฮันฮัน ไปลงน้ำไก่แค่ไป เฮ้ยนาย เราสามารถคุยกันได้นะ เราจะให้นาย ไอ้นี่กับนาย ไม่กลัวใช่ไหม ไม่กลัวใช่ไหม อะไรล่ะ เสียงดังลูกหู ไป ไปไกลๆ ไม่กลัว เออกลัวแล้วใช่ไหมกลัวแล้วใช่ไหมโอ้โห ไปดิเฮ้ยตรงนู้นน่ะ ไปดิน่ะล้อแดงอยู่น่ะไปดิ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว อะไร แวบๆมาทางนี้กำลังพุ่งมาแล้วกำลังพุ่งมาด้วยความเร็ว14ไมล์ต่อชั่วโมงพุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้วไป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 แล้ว ไปแล้วสองตัวรวมตัวเดียวไปเร็วเอาเร็ว มาหากูเร็วมองหากูเร็วกูขึ้นเร็วกูขึ้นเร็ว อ้าวมึงชาวบ้านมึงไม่ไม่กัดชาวบ้าน อ้าวจะกัดแกะแกะหรือแกะวะ ไอ้หายเข้ไอ้เข้บกไอ้ยังมีเข้น้ำด้วย มันคือ อาจจะเรียบร้อย มึงเต็มตัวเป็นรายต่อไปได้มึงเต็มตัว มองกูมีเรื่องมองกูมีเรื่องอะไรมึงจะไฟกูเหรอฮะมึงจะไฟกูเหรอจะไฟกูใช่ไหม ไม่ผมขอโทษผมขอโทษ
They are scum.
เอาละครับชาวบ้านเรามาดูเกาะติดชีวิตเฮียกินคนครับ เอาเพิ่งมาวัดตอนนี้มึงเห็นไหมในเฮียนั่นนะเฮียเป็นๆเลยเนี่ย อ้าวมันจะไต่เขาเหมือนจิ้งจกครับแต่มันทำไม่ได้เพราะมันไม่ใช่จิ้งจกนะฮะ <laughs> มันเอ้ยมันจะปีนครับแต่มันไม่ใช่จิ้งจกนะฮะส่วนไอ้ตัวนี้นะครับนะฮะคือชีวิตในความเป็นจริงเนี่ยมันขึ้นบกได้ครับแต่ในชีวิตในเกมเนี่ยแม่งขึ้นไม่ได้ครับมันเอาไอ้เฮียนี่ขึ้นแทนครับ ซึ่งกูจะกำ มึงโง่เฮียอะไรเนี่ย ตายยากตายเย็นนะมึง อย่างนั้น ตกใจเฮียอะไรยิงแม่งเลยสัสนี่ พี่เคครับของกินไม่มีแล้วนะครับโอเคนะครับผมมีนี่ให้แทนนะครับนะ ผมว่าพี่คงจะชอบนะครับ ผมว่าพี่กลัวไม่อิ่มนะแต่ว่าระเบิดผมหมดแล้วเดี๋ยวผมเอามาให้ใหม่นะครับนะ เดี๋ยวผมเอาเนื้อให้พี่นะกันนะครับนะ นะครับนะพี่เอาเนื้อไหมครับ พี่จะเอาเนื้อไหมครับ พี่เคครับ พี่เคผมหายเอาอยู่นี่พี่เคครับยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับยิ้มยิ้มจนเห็นฟันเลยพี่เคครับยิ้มได้สวยครับ ยิ้มได้สวยครับพี่โอ้โหน่าจะไปเดินแบบไหนนะยิ้มสวยจริงๆนะโอ้ย ชีส พี่ยิ้มหน่อยดิ ที่ทำไมทำปากเม้มแบบนั้นนะครับพี่เคืองอะไรผมเนี่ยอุ้ยจ้องตาโคตรอาฆาตเลย มึงฆ่ากูเลยโอ้ยเหี้ยหลอนหน้าตายแค่โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวกูนอนไม่หลับไอ้ซ่า ผมเดาได้เลยว่าถ้าคุณถือปืน flamethrower และเจอหมาแบบนี้คุณคิดแบบผมไหมครับ ใช่แบบนั้นแหละ ฮัดดอกฮัดดอก ฮัดดอก I love hot dog ร้อนดอก จอด
เหรอ
มี โดนวิตตบที่ตายเนี่ยโหมดลิซึมเนี่ย
เออ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเฮ้ย
ปิดไฟปิดไฟ เฮ้ย
What the hell เฮ้ยขึ้นถังกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Stop spooking the effing witch.
ไอ้พัก
ไอ้เหี้ย
ไอ้พักไอ้พักไอ้พัก
เออ
เฮ้ยไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งเฮ้ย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  ไปไหนไปไหน
โอ้ยเหี้ยชีวิตแม่งบรรลัย
เฮ้ยมันตีได้ไง
ว่านะแม่งอย่าเล่นเลยหน่วยเรียลิซึมไอ้เหี้ย
อันตราย
จอวิทย์พร้อมมัน
โอเคป่ะค่อยๆเดิน
โอเค
3 2 1
เออสองครับ อ้าวตายเรียบร้อย
ว้าว